ดูขนาดฝนตกคือตอนแรกนั่งอยู่ในรถคิดว่าอาตอนเดินทางใช่ไหมคะคิดว่าแบบว่าฝนตกก็ทำใจแล้วนะคะว่า ฝนตกก็คือต้องคนดูน้อยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีแม่ๆนะคะที่รักหนูเยอะมากๆเลยอันนี้คือแบบว่าดีใจจริงๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขออภัยแม่ๆด้วยนะคะมันเวทีมันเปียกนะคะนั่งไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็จะพยายามนั่งนะคะแม่ๆค่ะก็ ฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่านะคะ อนิจจาทิงเจอค่ะ ถ้ามีเปลวไฟ แล้วไม่มีควัน ถ้าสุริยันท่านหยุดโค จรตราบใดที่ศิราและ ผู้ชายกับลอน คงจะอ่อนหัวใจ ที่ทำซึ้งๆคลึ้มเศร้า นั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้ แล้วแสบเหลือหลาย ตาแป๋วเหมือนแมว อาจรู้ตอนตายว่าเสียดายกา กลอนฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อนทำชายเตือนดูแล้วเหมือนไก่อ่อนยามกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านผ่าน สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมาแสบแท้ๆนึกว่าแค่เสมา สมดีว่า อนิจจัง ทิงเจอ ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อนทำชา อีกดูแล้วเหมือนไก่อ่อนอยากกินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านไป สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่ เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งยีว่า อนิจจา ทิงเจอ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เงียบเหงามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอเทสเสียงหน่อยได้ไหมคะ ได้เนาะ เดี๋ยวขอเสียงคนรักต้นข้าวหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ หนูมีเรื่องอยากจะพูดนิดเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ในรายการนะคะ ดวลเพลงชิงทุน หนูต้องขอโทษ แฟนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แม่ๆทุกๆคน หนูพลาดจริงๆ